MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุกจากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 02 666 9456 02 666 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนนะคะในรายการ MAYA ONTOur มาแล้วค่ะ หลังจากที่ไปทัวร์มานะคะ เราจะเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าต้องให้เวลาแบบออกไปตลอนทัวร์สักนิดนึงเพื่อที่จะได้นำข่าวสารข้อมูลของคนในวงการบันเทิงค่ะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เรานำมาฝากและก็อัปเดตกันอย่างแน่นอน วันนี้จะพาไปพบกับหนุ่มหล่อนะคะที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นในฐานะนักแสดงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าศิลปิน และที่สำคัญเขามาเป็นยูทูบเบอร์ที่รุ่งมากเลยตอนนี้ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามกันค่ะ อย่างที่ได้บอกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าหนุ่มคนนี้นะคะเขาฮอตมากๆจริงๆ แล้วก็รุ่งมากเลยกับการที่เขาเนี่ยได้มาทำหน้าที่ยูทูบเบอร์นะคะมาเร็วแล้วก็มาแรงจริงๆในยุคนี้ดิฉันกำลังพูดถึงหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์นั่นเองค่ะมีโอกาสได้พูดคุยก็เลยได้ชวนกันมาคุยสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะรู้จักเขาในฐานะนักแสดงศิลปินนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าได้ทำช่อง YouTube ของตัวเองด้วยกลายเป็นเรื่องราวของการประสบความสำเร็จอย่างแรงมากเลย ทีนี้ก็เลยอยากถามต่อว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ต้องทำอะไรมีการต่อยอดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามล้วงลึกกับหนุ่มเต๋าเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำหลายอย่างเลยครับ ทั้งถ่ายซิทคอม ถ่ายหนังนะครับผมก็เพิ่งจบไปหนึ่งเรื่องก็ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องที่กำลังถ่ายกันอยู่ เพราะว่าเริ่มกลับมาถ่ายแล้วปีใหม่แล้วอะไรเงี้ยคนเริ่มกลับมาทำงานกันแล้วครับ แล้วก็ทำ YouTube ทำคอนเทนต์ตอนนี้ก็เปิดบริษัทนะฮะ เป็นของตัวเองแล้วนะครับผมก็มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลงคอนเทนต์ใน YouTube ให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมแล้วก็ทำบ้านใหม่ ครับ
คือบริษัทเนี้ยเปิดมา support ที่ทำคอนยูทูบเลยโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ตอนนี้ต้องจ้างคนอื่นมาทำแล้วฮะทำเองไม่ทันแล้ว
อืม
ตอนแรกก็ทำกันเองแต่ว่าตอนนี้ต้องจ้างแล้วฮะต้องแบบมีทีมงานมาช่วย นะครับผมก็เลยตัดสินใจเปิดบริษัท
อืมแสดงว่าแบบปีที่ผ่านมา
ครับ
YouTube คือแบบโตขึ้นแบบมากเลย
ออนไลน์ฮะออนไลน์
อืม
ก็คือออนไลน์ผมคิดว่าออนไลน์ทุกช่องทางอ่ะเติบโตหมดเพราะว่า มันออกอีเวนต์ไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมมันก็ต้องทำคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อที่จะสื่อสารนะครับผมแล้วก็ ไม่ให้คนลืมเราด้วยแล้วก็ทำคอนเทนต์สนุกๆให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ ช่วงนั้นก็จะบูมมากอะไรเงี้ยปีนี้ก็เลยขยายโตขึ้นอีกนิดหน่อยตั้งเป้าไว้ก็สัก2 ล้าน sub ในปีนี้ครับผมครับก็ตั้งเป้าไว้ ตั้งไว้เยอะๆก่อน
เออ
ถึงไม่ถึงค่อยว่ากันแต่ว่าถ้าถึงก็ดีอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
1.2 ล้าน
โอ้ก็เยอะนะ
ครับผมก็ยังมีเวลาอีก10 เดือน11 เดือนประมาณ <laughs> ครับ
11 เดือน ตอนนี้เหมือนได้แฟนคลับกลุ่มใหม่ๆปะที่ทำอยู่
ใช่ก็แฟนๆคลับที่ดู YouTube อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นคนละกลุ่มกับแฟนคลับที่ดูละครเรา อะไรเงี้ยแต่ก็ซึ่งโชคดีที่ ก็จะมีเด็กๆที่ติดตามเรามาจากสุภาพบุรุษสุดซอยก็ยังตามมาดู YouTube ด้วย อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าจาก TikTok อะไรเงี้ยก็ตามมาเหมือนกันครับ ใช่
ตอนนี้คอนเทนต์หลักๆเป็นอะไรบ้าง
คอนเทนต์หลักๆก็ เป็น มีหลายรายการเลยครับมีทั้ง ผมคนเดียวแล้วก็มีกับน้องอินเตอร์
เออ
ทำด้วยกันแล้วก็มีผมกับน้องแมว
อืม
แล้วก็จะมีคอนเทนต์บ้าน ตอนนี้ก็จะมีคอนเทนต์บ้านที่กำลัง built-in กันอยู่
อืม
นะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะฮะ tie-in ให้เต็มที่
เออขายกันตรงนี้เออ
ขายของให้เต็มที่ นะครับผมเพราะเราใช้จริงไง
เออ
ครับผม ตอนนี้ก็หาดาราที่ทำบ้านก็ ไม่ค่อยเยอะนะเราเจ้าหนึ่ง
เราและ
นะฮะเราแล้วแหละต้องเราแล้วแหละครับผมซื้อหลังใหม่ครับซื้อหลังใหม่ ก็มี EP 1ไปแล้ว
อืม
แล้วก็ EP 2ก็มีอะไรไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี EP 3มาให้เรื่อยๆ
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะ interior ก็จะเข้าไปทำแล้วผู้รับเหมาก็จะเข้าไปทำแล้ว ครับ
เป็นไงคะงบทำบ้านเท่าไหร่คะ หรือว่าแล้วแต่สปอนเซอร์
ก็ถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะตัดงบได้เยอะครับ
เออ
ใช่ครับจากงบเท่านี้ก็จะอาจจะประมาณนี้อะไรเงี้ยครับผมงบมันจะบอกไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันอาจจะมีบานปลาย อะไรเงี้ยครับเรื่องบ้านเนี่ย โอ้โหพยายามจะ fix เท่าไหร่ก็ fix ไม่ได้สักที
ใช่
ครับผมใช่แต่ว่าจะมีความรู้มากขึ้นเพราะว่าเราเคยทำหลังแรกมาแล้ว
อืม
เราก็จะรู้วิธีการแล้วว่าทำแบบนี้ประหยัดตรงนี้
อืม
แล้วก็ได้คุณภาพที่ดี
อืม
นะครับอันนี้เรามีบอกใน YouTube ด้วยว่าทำยังไงครับ
นี่แหละนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะคะมีการลุยต่อด้วยนะ เพราะว่านอกจากการที่เขาทำ YouTube แล้วนะคะก็ยังตั้งเป้าด้วยนะคะว่าตั้งเป้าว่า 2 ล้านเนี่ย Subscribe นะคะคือต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่รายการของเขาฮอตมากจริงๆนะคุณทีนี้ค่ะพอประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยอยากจะถามสักนิดนึงนะคะว่าคือนอกจากสร้างบ้านแล้วใช่ไหมการเติบโตและการก้าวหน้าของเขาเนี่ยคือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปถามสักนิดนึงว่าโอ้โหงานเยอะขนาดนี้แบ่งเวลายังไง มีต้อง plan ต้องทำอะไรบ้างนะคะคุณขาเดี๋ยวไปฟังจากเต๋าค่ะ
ใช่ก็
หลายด้านเลย
ต้องเติบโตขึ้นหลายด้านเหมือนกันนะครับผมก็ มาเน้นหลักๆแล้วล่ะก็เป็นงานหลักแล้วอะไรเงี้ยครับทำคอนเทนต์ทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ฮะ
ในวันนี้เราคิดว่าเราเติบโตจากจุดแรกมาไกลไหมอะคะ
ไกลเหมือนกันนะครับจากคิดจะทำเล่นๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็คิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วที่เริ่มทำตอนแรกๆอะไรเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวนี้คนทำเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ซึ่งเราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะคอนเทนต์ก็มีหลากหลายให้ดูช่องก็เยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีออนไลน์ก็ตามอะไรเงี้ย Facebook ก็ตามอะไรเงี้ยมันก็ต้องพัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ นะครับผมเพื่อที่แบบให้คนติดตามเราอยู่ แล้วก็ชอบคอนเทนต์ของเราอะไรเงี้ยครับ 50-50 เลย
50-50เลย
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเรารับละคร7 วันใช่ไหมฮะแต่นี้เราก็จะ บอกผู้จัดการว่าแบบเอ้ยทีละเรื่อง
อืม
จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า ตอนนี้เราก็มีออฟฟิศเป็นของตัวเองแล้วก็คอนเทนต์ออนไลน์ก็สำคัญเราก็ต้องแบ่งเวลาก็แบ่ง50-50ไปเลย
อืม
ใช่ครับก็คุยกันตรงๆกับทางผู้จัดการไปเลยใช่ครับ
การเป็นเจ้าของบริษัทมันเหมือนต้องมีหน้าที่อะไรที่มันเพิ่มมากขึ้น
ก็ต้องดูแลลูกน้องอะฮะอย่างแรกเลยฮะแล้วก็ต้อง มาดูแล ผมว่าการบริหารคนเนี่ยยาก
อืม
เราก็ต้องคิดคอนเทนต์ด้วยแล้วก็ต้องมาบริหารคนด้วยเลือกคนเข้ามาทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องคิดหลายอย่างครับก็เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มอาจจะแบบ
อืม
ยังไม่ค่อยได้เจอปัญหาเท่าไหร่แต่ทำไปสักพักเดี๋ยวปัญหาคงมาคงต้องได้แก้กันตอนนั้นนะฮะคงจะได้เรียนรู้จากตรงตอนนั้นครับ
อา อา อืมค่อยๆขยับขยาย
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เก่งมากเลยจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ลงตัวนะคะมีการ plan นะคะในการทำงานอย่างดีงามเลยทีเดียวค่ะทีนี้เรื่องงานแล้วรุ่งแล้วเนี่ยความรักล่ะคะคุณเพราะว่าขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นหนุ่มที่แบบว่ากำลัง lucky in girl lucky in game นะแล้วก็ lucky in love นะ ดิฉันก็ตื่นเต้นกับเขาเหมือนกันนะพูดถึงความรักหน่อยเพราะว่ากับแฟนสาวนอกวงการเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแหมทำงานเยอะขนาดนี้มีเวลาให้กันไหมมีเวลา support กันยังไงนะคะความรักเนี่ยถึงปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะไปอัปเดตหน่อยค่ะ
ก็ ดีครับตอนนี้ดีครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ ช่วยกันทำงานนะครับผมหาเงิน
อืม
นะครับ ก็ happy ครับทั้งงานทั้งเรื่องความรัก
เขาก็มาช่วยเป็นเบื้องหลังถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ช่วยคิด
ช่วยคิด
แต่ไม่ได้ถึงขั้นถ่ายครับแค่คิดเฉยๆฮะ ก็ช่วยคิดช่วยให้คำปรึกษา ว่าควรจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยใช่ครับ ก็ตอนนั้นก็วัยรุ่นอยู่นะ ก็คบตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะก็6-7 ปีแล้ว มันก็โตขึ้นนะครับก็นิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มันก็จูนเข้าหากันได้อยู่แล้วมันก็ปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้ก็แบบช่วยกันมากกว่ามาช่วยกันแล้วตอนเนี้ยอะไรเงี้ยครับผม แต่ก็ต้อง มีความโรแมนติกด้วยแหละ ก็ต้องเติมความหวานให้เขาหน่อย
อา
ครับ ตอนนี้ครับ
ไม่ใช่ไปสนใจแต่แมวอย่างงี้
ไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนด่า ก็ต้องผมต้องเป็นคนเติมให้เขาอยู่แล้วแหละเพราะเราทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้ไง
อืม
เราก็ต้องชดเชยตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ โอ้ยผ่านมาขนาดนี้
อยู่เนาะ
ก็น่าจะ
เออ
เข้าใจลึกซึ้งพอสมควร
อืม
ครับผม
ผ่านมาทุกรูปแบบแล้ว
ผ่านมาทุกรูปแบบแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าอนาคตจะเป็นยังไง
เออกำลังจะถามอนาคตมีวางอะไรกันบ้างหรือยังคะตอนนี้
ครับผม มีครับคิดอยู่
อืม
นะครับถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวบอกอะไรเงี้ยครับผม
ภายในแบบปีสองปีหรือ
ไม่ได้กำหนดขนาดนั้น
มีไหมไม่ขนาดนั้น
เพราะว่าบอกไม่ได้ นะฮะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามีแน่นอน
มีแน่นอน
มีแน่นอนมี plan แน่นอนครับผมฮะเดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาบอกรีบบอกเลย
อ่าโอเคค่ะ
ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่าคู่นี้คบหากันมายาวนานถึง 7 ปีแล้วนะคะ ก็มีการ plan ชีวิตคู่อะไรของเขานั่นแหละโอ้น่ารักจริงๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ Lucky in Games และ Lucky in Love นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จปังๆนะคะ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมไปติดตามช่อง YouTube ของคุณเต๋าเศรษฐพงศ์ด้วยนะคะ
MayaOnTour